เลขนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เป็นเลขที่แรงในเรื่องของณเมตตา แต่ข้อดีของเขานะคะ จะเด่นในเรื่องของการเงิน เหมาะสำหรับคนที่ค้าขาย คนที่ทำการงาน อยากให้มีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคุณ หรือติดต่อการงานอะไรสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ด้วยณเมตตา นั่นก็คือเลข 32 หรือ 23 ซึ่งจริงๆแล้วพินก็ใช้นะคะ ได้ผลดีมากๆในเรื่องของการเงินค่ะ เลขนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ค้าขาย คนที่ทำงานหรือติดต่อการงานอะไรก็ได้นะคะ แต่อยากได้เด่นในเรื่องของณเมตตาเหมือนใบเบิกทางเลยค่ะ ชุดเลขนี้นะคะ ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ต้องเป็น 7 ตัวสุดท้ายนะคะ แต่อยู่ในโซนหน้านะคะ ก็จะดีมากๆเสริมในเรื่องของการเงินณเมตตามีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณแต่ถ้าใครนะคะไม่มีนะคะ อยากจะให้มีณเมตตาเหมือนใบเบิกทาง พินแนะนำยันนำโชคนี้เลยค่ะ ยันนี้จะนำพาแต่ความโชคดีมาให้นะคะ มีพุทธคุณเสริมในเรื่องของโชคลาภณเมตตา ช่วงนี้นะคะ นอกจากจะฟรีค่าส่งแล้ว พินมีของแถมให้ด้วยนะจ๊ะ